สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขพ่อจากน้ำโสมครับสายบนอย่าเผลอได้อครับผม คลิปนี้พ่อจะมาคัดตัวเลขให้แล้วครับพี่น้องเนาะ ครับงวดว่าหันพอให้มาสองคู่ได้อครับผมครับสี่ห้าตรงๆครับพี่น้องเนาะหลักสิบสี่ครับหลักหน่วยห้าพ่อจากน้ำโสมสุดยอดครับผมงวดว่าหัน ครับเอาคลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข เป็นชุดโค้งสุดท้ายพ่อน้ำโสมเด้อครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขก็มาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณพ่อจากน้ำโสมเด้อครับผมครับ เอาครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลา ไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยครับผมพ่อจากน้ำโสมสายบนแข่นแขนกันเลยครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อน้ำโสมครับผม
ครับ สวัสดีครับ
พ่อ
ครับ
คลิปนี้จะมาสรุปให้ว่าพ่อ
ว่าจังสัน
ครับ
ปรึกคุยกันน้ำปรึกษากันไปพร้อม
เอาปรึกษากันนำ
เอา เอาเลขล็อกแม่เลขล็อกมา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 นั่นเบิ่งเอา
<laughs> แม่เล็กลอกอีกแล้ว <laughs> ครับผม อัน
เพราะว่าอัน ช็อตนี้เฮาเฮาเฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องถือเพิ่นไว้ก่อน
เวลานี่ป่ะพ่อ
แม่นแม่นแม่นละอันนี้
บ่แม่นแต่พ่อเด้ครับผม หลายอาจารย์อยู่ครับคนจะพูดถึงแม่เหล็กล็อกตลอดเลยครับ
บัดนี้เลขนี่พ่อพ่อยืนล็อกเดิมบาดที่นี่สมมุติว่า แม่เลขล็อกนี่
ครับ
เก้าเพิ่นกระดับของพ่อไปแล้วเนาะ
เก้าเพิ่นดับครับผม
แม่นแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองนี่เพิ่นดับ
แม่น
ของพ่อมันสิมีเลข สี่ศูนย์ สี่สองสี่หกแม่นบ่
ครับผม
แล้วก็เก้าศูนย์ เก้าสอง
ครับ
เก้าหก เก้าเพิ่นตัดดับไปแล้ว
ครับผม
สองเพิ่นตัดดับไปแล้วศูนย์เพิ่นตัดดับไปแล้ว
<laughs>
มันเหลืออยู่สี่ตัวเดียวสี่นี่สี่ศูนย์ศูนย์เพิ่นตัดดับ
ครับ
สองเพิ่นตัดดับเหลืออยู่สี่หกตัวเดียวสมควรแล้วเนี่ยพ่อ
เจอสี่หกตัวเดียว
เดี๋ยวนี้พ่อ ซื้อสี่หกเฉพาะบนตัวเดียวสี่หกแบบบ่ต้องกลับเลยนี่ห้าสิบตัวแล้วนี่
โอ้ จัดหนักแล้วสี่หก
ห้าสิบ เออห้าสิบตัวแล้วก็พ่อซื้อสี่สี่หก
หก
สามสี่หก เดี๋ยวนี้ ซื้อสำรองไว้อยู่เดี๋ยวนี้ซื้อกันไว้แล้วเพราะว่าเอาพ่อเลขแม่เลขล็อกมามาตัดออกแล้วมัน
ครับผม
ของพ่อมันตัดหน้าตัดหลังแล้วมันเหลืออยู่ซ้ำนี่ไหม
เดี๋ยวอยู่คู่เดียวนี่พ่อ
เหลือคู่เดียวสี่หกเลย
โอ้
เดี๋ยวนี้พ่อเลขหลักร้อยพ่อมันมีมันมีมันมีสามมีสี่มีเจ็ด
ครับ
สามสี่เจ็ด
สาม สามสี่เจ็ด
เพราะว่า เออเลขหลักร้อย
ครับ
เลขหลักสิบนี่ สี่ตัวเดียวแล้วล่ะ
ครับผม
เลขหลักหน่วยนี่หกตัวเดียวเลยย่นๆเลย <laughs> มันเป็นจังซี่มันดอก
นี่ ถ้าเป็นจังสี่เนาะครับผมเทียบใส่กัน
แม่นแม่นแม่น
ครับ
บ่ต้องไปสนอย่างอื่นเลยเพราะว่าแม่เพิ่น คันเฮาบ่เสียเพิ่นเพิ่นก็เก่งอยู่ เพิ่นเก่ง
<laughs> ครับอีดี ครับ นี่แหละครับผม
คิดว่า เอามาตัดให้ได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 ้เท่านี้ล่ะเฮ็ดจังได๋ก็มันมีอยู่เท่านี้ล่ะบวกลบคูณหารแล้วลัดกับลัดนั่นแล้วเรา
แม่นเนาะ
หกนี่หลักหน่วยนี่ของพอบุรีรัมย์มาส้นต่ำใจตึ้งเลย
โอ้แมนแมนอาจารย์บุรีรัมย์
แม่น
เพิ่นให้หลักหน่วย
ต่ำใจตึ้งบาดที่นี่ พอเขาใหญ่บ่
เช่นเขาใหญ่ เพิ่นให้หลักสิบหก
หกหลักสิบ
ฮะ
ของพ่อกันดับหลักสิบเสียได้บัด
โอ้
หกนะ
ครับ
เรื่องของเรื่องมันน่ะ ของพ่อเนี่ย เลขหลักสิบนี่มันเหลืออยู่สี่สี่กับเก้าที่แรก
ครับผม
แม่เลขล็อกมาตัดเก้าทิ่มให้ คนล้นคนล้นอยู่สี่ตัวเดียวเลย
<laughs> ครับ เหลือสี่ตัวเดียว
วันนี้ อ่า เลขหลักหน่วยพอดิมันมีมีศูนย์มีสองมีหกเห็นป่ะ
ครับ
ศูนย์เราตัดสองเราตัดเหลือหกตัวเดียวคนล้นพอบ่เฮ็ดหยังเลยเดี๋ยวนี้
อืม โอ้ยิ่งง่ายเลยนะพ่อเนาะ
ง่ายเลยง่ายเลยโดดโดดเลยเที่ยวก่อนมันยังมียากอยู่เที่ยวก่อนว่าเจ้าของคุ้มเอาเองอยู่
ครับ แต่ว่าเที่ยวก้อนพ่อกับสี่หาตรงๆนะ
แม่นแม่นกระตรงอยู่กับกับยอมรับอยู่หรอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย เอาใจแม่จังน้อยเที่ยวนี่
ครับ <laughs> ลองเบิ่งครับผม
เพราะว่าเพิ่น
เอา
เพิ่นจริง
ครับครับ
สรุปให้เลย
สรุปให้เลย
สรุปให้เลยสี่หกตัวเดียวบน
สี่หกตัวเดียว
ครับ
สี่สี่หกสามสี่หกพอจัดหนักแล้ว สามตัวนี่
สามสี่หกจัดหนักแล้วกับสี่สี่หก
ครับ
เจ็ด เจ็ดสี่หกนี่เอาไว้ร้อยหนึ่งอยู่
โอ้กันไว้อยู่
ครับ
เจ็ดสี่หกครับผม
วานซีเมนต์ตัวนี้แล้วล่ะ
เพราะว่า สูตรสูตรก็ยังเดินต่อเนาะพ่อเนาะสูตรมันเดินอยู่แล้วบัดนี้อาศัยว่า
แม่น
เอาเหล็กแม่มาตัดเอาครับ
แม่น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  แม่แห่งเฮ็ดให้หน่อยลงคักโอ้ย ก็ย่านมันมาส้นกันอยู่ตัวเดียวกันอยู่
ครับ
มันก็สิตัวใดน้อพอดีเรามาตัดเก้า ตัดหนึ่งตัดศูนย์ตัดสองหนึ่งของเจ้าของนี่มันขาดอยู่แล้วล่ะละหาของเรานี่ หาของเราเนี่ยมันเป็นดับพ่ออยู่แล้วดับพ่อหลักสิบหลักหลักหน่วยน่ะ
โอ้พอดับหา
แม่นดับหากับหนึ่งเด้พ่อดับ
แมนแมน อันที่ลงไปคลิปแรกมาป่ะ
แม่นแม่นที่ลงไปคลิปแรก
ครับพอดี บ่ได้เอาข้อมูลมานำ
ที่นี่ที่นี่ของที่เหลือเพิ่นนี่ พ่อตีไปเป็นหลักร้อยระหว่างสามกับสี่เออสามกับอันเจ็ดนี่พ่อตีเป็นหลักร้อยเลยแปดพ่อแปดของเรานี่พ่อถือว่าดับทั้งสองหลัก
อืม
ก็ก็บ่ประมาทเพิ่นดอก
ก็เทียบเทียบของของพอนำเนาะส่วนที่เป็นเลขดับ
แม่นแม่นแม่น
ให้มันหน่อยลงครับ
แม่น แม่นสรุปแล้วก็คือทั้งสามสี่หกสี่สี่หกแล้วก็เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
แล้วก็สี่หกตัวเดียว
เม็ดเดียว
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ครับกลับถือว่าไม่ถูกเลยบัดนี้
เนี่ยครับผม <laughs> ครับผมเอามวนกันคักละครับผมบาทนี้ <laughs> จัดใจเลยครับพี่น้อง
สี่ สี่นี่อาจจะว่าคือมูเลยสี่นี่ของพ่อ
สี่
อ่า
ครับ
อาจจะบ่คือมูเลยแต่ว่าเสียมันในเลขเจ้าของความคันบ่คันบ่มีสี่ก็ถือว่าบ่ถือไปเลยจังซี่นะพ่อนะ
อืม
แล้วสี่ถ้ามันกลับไปอยู่เป็นหลักหน่วยก็ถือว่าบ่ถือเลยพ่อน่ะ
หลักร้อย ครับพอได้แต่ร้อยกับสิบครับผม
นี่ไปได้ตลอด
นี่ลองเบิ่ง
ได้เอาเอาเลยล่ะ
ครับ
ตัวเดียวตรงๆเลยสี่หก
สี่หกจัดหนักเลย
ฟันไปแล้ว
ครับ
ฟันไปแล้ว
เอาพ่อเสียงหลานห้องแห้งโพดก็มาเชียนปิดคลิปปิดคลิปก้อนบานนี่ครับ
ครับ เออ ครับมันอยู่อยู่หน้าร้าน
<laughs> ก็มาเชียร์กันขอบพระคุณพ่อน้ำโสมเด้อครับพ่อ
ครับครับครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับพ่อสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีมาทุกคนเด้
ครับผม
อจังได๋สาธุ
พอมาวิเคราะห์เลขให้แล้วครับผมบาดนี้เอาครับพี่น้องครับผมเลขพ่อน้ำโสมครับพี่น้องเนาะเพิ่นกะเบิ้งแม่เลขล็อกน้ำครับผมเอามาเทียบอ่าเลขดับน้ำกันครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีเลขเด่นเลขดับของเพิ่นครับผมก็มีคือว่ากับแลกเปลี่ยนวิเคราะห์ไปน้ำกันนะครับผมเพราะว่าของพ่อเพิ่นก็มีเลขที่เพิ่นดับของแม่ก็มีอย่างสี่ครับพี่น้องเนาะเลขหกตัวครับคัดกรองแล้วเหลือแค่เม็ดเดียวเด้อครับผมสี่หกตัวเดียวครับผมพ่อจากน้ำโสมครับพี่น้องเนาะครับส่วนหลักร้อยก็มีสามสี่เจ็ดครับผมสามสี่เจ็ดครับสามสี่เจ็ดพอให้ก็คือสี่สี่หกสามสี่หกเจ็ดสี่หกครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขของพ่อน้ำโสมเด้อครับผมครับท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องหนึ่งธันวาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ